ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่20พฤศจิกายนนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทับเรือโต้ทานควันเขมรสุดคาที่เลยครับพบว่าจนตรอกถึงกับยอมรบนอกแบบพร้อมกับมีความโหดมีความเหี้ยมกับการทํากับดักล่อทหารไทยเราเนี่ยในบริเวณแนวรัวลดหนามซึ่งก็ยังรวมถึง เขตแดนบ้านํำรากของไทยเราครับที่ปิดเกมเก็บกู้ทุนเบิดถึงคั้นขมเมนเนี่ยขนกำลัง3 0นายพร้อมกับเอ t ทีปลอมย้ำนะครับว่าเอ t ทีปลอมเนี่ยมาก่อกวนเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ไทยเราก็เรียกได้ว่าหลายๆเรื่องราวครับมีความไม่จริงใจกับขมินอยู่เยอะมากแล้วก็เหมือนจะเปิดปฏิบัติการก่อกวนไทยเราเนี่ยตลอดแนวชายแดนเลยโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนในบริเวณแนวชายแดนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของกองทัพที่2ที่เพิ่งม,มีอัปเดตออกมาเลยนะครับกับกรณีเล่เหลี่ยมของเขมรถึงกับยอมรบนอกแบบครับกับทุนระเบิดที่มีการวางเล่กลนต่างๆนานาซึ่งรายงานนี้ครับก็เป็นกองทัพที่2เองที่ดอกม,มาแฉด่านเขมรน,นั้นเริ่มที่จะออกนอกลู่นอกทางมากยิ่งขึ้น โดยสิ่งที่แฉเรื่องแรกเลยก็คือการวางทุนระเบิดของคำเมนครับจะเน้นวางระเบิดเป็นกลุ่มดักทั้งซ้ายดักทั้งขวาดักข้างหน้าและก็ดักข้างหลังคือดักไป4ี่ทิศทางเลยแบบสลับฟันปลานะครับวางเป็นคลัสเตอร์สามหึ่งหทุนและก็ยังมีแผนลวงครับเพื่อให้ไทยเราเนี่ยเดินเข้าคิลลิ่งโซนส่วนใหญ่เนี่ยทหารคาเมนก็จะตะโกนเรียกชนทะเละนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเผลอเดินเหยียบจดว่าโหดร้ายทารุณมากกับการทําแบบนี้ของคาเมนนะครับพร้อมกับ จะมีการตัดลดหนามวางทุ่นใหม่แล้วก็มีการวางกับดักล่อให้ด่านในเราเนี่ยเข้าซ่อมแซมแล้วก็เหยียบในพื้นที่นี้ด้วยซึ่งเมื่อเขมรถอนตออกจากพื้นที่ก็จะยังมีการเข้ามาวางทุนระเบิดเอาไว้อยู่เพื่อดักรอหนานในเราเนี่ยจะเข้ายึดพื้นที่แล้วยังมีการสุ่มเส้นทางลดตะเวนของไทยเราด้วยนะครับว่าเราลดตะเวนตรงไหนกันบ้างโดยเฉพาะจุดที่เราผลักดันเขมรออกไปเนี่ย ขเขมรดึกๆมาก็จะแอบวางทุนพอรู้อยู่แล้วแหละว่านานในเราเนี่ยต้องเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็เรียกว่าพฤติกรรมหนานขเขมรครับซอเจตนาที่จะมุ่งทําร้ายด่านในเราแบบชัดเจนมากๆนะแล้วมันไร้มนสัญธรรมด้วยนะครับผิดอนุสัญญาเอาต่ว่าโดยกองทัพที่2เองครับก็ได้มีการรวบรวมนะเลขกลุ่ของขเขมรครับแล้วก็ออกมาแชร์เตือนกําลังพลพักสนามว่าต้องระมัดระวังอยา่างดึงที่สุดนะครับเพราะขเขมรเดียงไว้ใจไม่ได้จริงๆ ดูอย่างทําแต่ละอย่างนะครับคือการวางระเบิดทุนระเบิดไปกลุ่มเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าร้ายแรงเลยนะดักซ้ายดักขวาดักหน้าดักหลังครับซึ่งก็มีภาพให้คุณผู้ชมเห็นด้วยพอเราเห็นคอมเมนวางแบบนี้แล้วปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราก็จะนําไปวิเคราะห์ต่อ ว่าเฮ้ยขมิ้นทำไมวางทุนระเบิดแบบนี้มันเป็นการวางรูปแบบใหม่ของเขาเลยเพราะแต่ละครั้งที่ขมิ้นจะวางเนี่ยจะวางประมาณ3ทุนนะครับแต่นี่ดักหน้าดักหลังเลยโดยเฉพาะการเก็บกู้เนี่ยมันก็จะไม่ยากยิ่งขึ้นไปอีกนี่เป็นการอัปเดตในบดีนกองรับพันที่สองครับก็ว่าอยู่ทําไมช่วงนี้เนี่ยคลิป่านขมิ้นถึงมีการอยากคุยกับทหารไทยเราเนี่ยทุกครั้งไปที่เจอกัน โดยเฉพาะพื้นที่แนวรุ่นหนามนะครับขเขมีนก็จะย่องเข้ามาทําเป็นถามถ่ายทาเป็นพูดคุยอยู่ตลอดเวลาเลยเพื่อที่จะทํากับดักล่อนะในเราเนี่ยเข้าไปคิดดิงโซนนั่นเองก็เดยว,ว่าเป็นอีหนึง่งเรื่องราวครับที่เราต้องเฝ้าระวังกันเป็นอย่างดีกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ก็หนักไม่แพ้กันแต่ว่าไม่ใช่พื้นที่กองทัพที่หนึ่งหรือว่าพื้นที่กองททพที่2แต่เป็นพื้นที่จังหวัดตราดของไทยเราครับโดยเฉพาะบ้านชํารากเนี่ยที่มีรายงานออกมาเพิ่มเติมครับพบพาน นคนกำลังจํานวน30นายเข้าจุดป,ประทัดและก็โยนมาฝั่งไทยเราซึ่งเรื่องนี้เป็นหน่วยนาวิกของไทยเราเองครับออกมาเปิดเผยว่าฐานกระบูชานั้นจุดป,ประทัดโยนใส่ฝั่งไทยหลายสิบนัดเลยนะครับทำเอาคณะผู้สังเกตการเนี่ย เข้าใจผิดคิดว่าไทยเปิดฉากยิงแต่มันมีเรื่องโบ๊แตกมากกว่าน,นั้นนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นผู้บัพคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิวกโยธินตราดเองเลยครับที่เดีนออกมาเปิดเผยถึงเหตุการณ์หลังจากฝ่ายเขมรนั้นยุติภารกิจคณะผู้สังเกตการเอ t ในการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อจริงบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาณนะบ้านธมอดาหรือว่าบ้านจำรากของฝั่งไทยเรานะครับแล้วในระหว่างตรวจพื้นที่ครับคณะผู้สังเกตการอาเซียนเนี่ยก็ได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นจากฝั่งไทยหลายนัดเลย จนต้องรีบยุติภารกิจถอนกําลังกลับโดยเข้าใจผิดว่าฝ่ายไทยเป็นผู้เปิดฉากยิงซึ่งเขมรจงใจครับที่จะทําให้เราเนี่ยถูกมองว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงและก็มีการรายงานกลับไปยังต้นสกัดของฝ่ายกัมพูชาโดยเรื่องนี้ ความจริงแล้วเนี่ยเป็นฝ่ายทางกัมพูชาเองนะครับที่นํากําลังมาประมาณ30นายเข้ามาประชิดแนวชายแดนบริเวณฐานจอมมวยใกล้บ้าน3หลังก่อนจะทําการจุดประทัดหลายสิบนัดแล้วก็โยนข้ามมาฝั่งไทยเราเนี่ยเพื่อสร้างเสียงดังคล้ายกับเสียงปืนขณะที่ฐานไทยเราเนี่ยประจําการอยู่ในพื้นที่นะครับก็ได้มีการบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ยืนยันว่าเป็นการยั่วยุจากฝั่งกัมพูชานะครับทำให้คณะผู้สังเกตการเนี่ย เขาจะผิดคิดว่าฝ่ายไทยเราเป็นคนที่ละเมิดข้อตกลงแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รายงานข้อได้จริงทั้งหมดให้ทราบโดยทั่วกันแล้ว ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยเพราะเขาเหนเนี่ยก็ยังมีรายงานระบุออกมานะครับว่าคณะผู้สังเกตการของพวกเขาฝั่งเขาได้ยินเสียงอาวุธปืนจากฝั่งไทยเราเนี่ยขณะลงบื้นที่บ้านธรรมโมดานะครับจังหวัดโพธิสัตว์ซึ่งก็เลยสั่งระงรับภารกิจตรวจสอบก่อนที่จะถอนทีมคณะออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวแต่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เล็กน้อยมากๆนะครับเรื่องจริงที่ทัพไทยเราแฉออกมาครับเราเห็นเต็มตาเรามีหลักฐานชัดเจน ก็คือฐานได้เราเนี่ยแชยุทธวิธีก่อการร้ายของคำเหม็นครับที่มีการจัดฉากซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเปิดเผยออกมาครับหลังจากกัมบูชาได้ถแถลงการใหญ่ว่าเรามีการเปิดฉากยิงซึ่งความจริงก็คือคณะเอ t ของคำเหม็นครับไม่ใช่ตัวจริงแต่ว่าเป็นคณะเอ t ปลอม โดยเราก็เห็นเต็มตาเลยครับว่าการรวมกลุ่มของขมนจจำนวน30นายนั้นเนี่ยมีการใส่หมวกสีฟ้าก็เลยนำกล้องสองนางไกลสองดูพร้อมกับใช้โดรนขึ้นบินเลยครับเพื่อที่จะถ่ายภาพระยะไกลาจากนั้นก็มีเสียงดังเกิดขึ้นแล้วการสรุปออกมาครับก็เป็นการสร้างสถานการณ์ของขมิญนำคนมาใส่หมวกสีฟ้ามารวมตัวกันที่ฐานปฏิบัติการของฝั่งเขาเองแล้วก็ไปให้ข่าวว่าหนาไดเราเนี่ยโยนระเบิดใส่ซึ่งหากเป็นคณะเออทีจริงเขาจะเดินเข้ามาหาแนวที่ของไทยเราเลยนะครับแต่ว่าวันนี้อยู่ห่างไกลประมาณ 200เมตรแล้วมีการตัดภาพเก่าของคณะเอทจริงๆเนี่ย ลงบนที่มาประกอบด้วยย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากเป็นคณะเออทีของจริงก็จะเดินทางเข้ามาเพื่อประสานงานกับฝั่งไทยเรากอดซึ่งครั้งก่อนเนี่ยก็เคยมาแล้วก็ประสานงานกันแต่ว่าครั้งนี้ไม่เข้ามาเลยนะครับเหมือนกับว,ว่ากัมพูชาเนี่ยมีการจัดฉากนาคนมาพร้อมตัวเป็นเอทีครับแล้วก็โยนบทัดใสด่เราเนี่ยมันสร้างข่าวกระพือแบบโอ้โหข่าวชั่วมากๆากสาระเขมรต้องใช้คําคํานี้เลยครับไม่เคยเห็นเหมือนกันที่จะมาเล่นละครตบตามาว่าร้ายใส่เราแบบหนักหน่วงมากๆในรอบนี้แล้วประกอบกับกองทัเพเรือของ ครับก็มีการออกมาโต้ทันควันด้วยบอกว่ากัมพูชาเผยแพร่ข้อมูลเท็จเรื่องเสียงประทัดแนวชายแดนคือเราไล่ทำลายมาเลยนะครับไล่ทำลายมาเยอะมากไล่ามาตั้งแต่วันที่17พฤศจิกายนเลยนะครับก็เราพบระเบิดเนี่ย จำนวนมากที่เขาเห็นนำมาวางใหม่เป็นทุนระเบิด p m 2นะครับสภาพใหม่กลิบเลยแล้วก็คาดการว่ามีการลักรอบเข้ามาเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งในวันที่17พฤศจิกายนเราก็ได้เก็บกู้ทุนระเบิดแล้วก็ตรวจพบว่าด่านกัมพูชาหลายนายเลยครับนำคณะเ o อีเนี่ยมาปรากฏตัวบริเวณแนวรุนรุ่นามที่ฝ่ายใดเราจัดทํเอาไว้ แล้วก็พยายามจะขอข้ามแนวมายังฝั่งไทยเราซึ่งฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้อนุญ,ญาตใหน้นานกบ,บูชาเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวแต่อย่างใดจนกระทั่งเมื่อวานนี้เลยครับก็คำเหมนได้มาสร้างสถานการณ์กระพือข่าวขึ้นมาอีกครั้งหนึง่งกับคณะเอลทีปลอมนะครับจำว่าคณะเอลทีปลอมซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลยถ้าเกิดมาปลอมแบบนี้กับคำเหมนเองโชคยังดีนะครับที่ทัพเรือของเราเนี่ยมีความรอบครอบหน่วยนาวิกตราดของเราเนี่ย รอบคอบมากๆทั้งได้มีภาพแล้วก็บินโดนเก็บสำรวจทุกอย่างจนมีหลักฐานแฉความจริงกับฝั่งว่าเมนเองดินไม่หลุดแน่นอนนะครับอะไรเอามาเนี่ยเราแฉไปหมดตอนนี้ถือว่า ข้อร่างจนตรอกนะถ้าเกิดไม่จนตรอกเนี่ยขมรน,นไม่ทําแบบนี้อย่างแน่นอนเพราะแต่และอย่างที่ทำเนี่ยมันย้อนแย้งกับข้อตกลงจริงๆนะครับพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีเราเพราะเขารู้แล้วแหละว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นรองเราเยอะมากนะครับนอกจากว่าจะทาให้เราเนี่ยถูกล้อมด้วยชาติมหาอำนาจหรือว่าถูกล้อมด้วยชาติที่3แต่ว่าเราเนี่ยก็เอาตัวรอดได้เหมือนกันเลยทําไห้ขมนครับทำเลยเถิดแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นการรบนอกแบบไม่ว่าจะเป็นการวางทุนระเบิดไม่ว่าจะเป็นการ พรมคณะ AT ทําได้ทุกอย่างจริงๆกับประทศสแกมเมอร์ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยตั้งรับหรือว่ารอหลักฐานความจริงอย่างเดียวนะครับเพราะว่ากระลาโหม,มเนี่ยมีไฟเขียวออกมาแล้วกับกฎการประทะนะครับหากเมินมีการล้ําแดนเนี่ยเราจะเจราจาก่อนถ้าเจราจา,า,จรา,จาแล้วยังไม่หยุดเนี่ยเราก็ยิงได้เลยแต่จังหวะแรกเนี่ยดอกแรกคือให้ยิงเตือนก่อนถ้าเกิดยิงเตือนแล้วเขมินไม่หยุดก็ยิงตรงไปเลยอันนี้คือกฎการประทะของไทยเราที่มีไฟเขียวออกมาแล้วนะครับกับ กระทรวงกาโลห่มเองคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m ต n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวหลังจากนี้เนี่ยคงจะได้เห็นกันมากขึ้นแหละในความเด็ดขาดของทหารแนวหน้าส่วนอัปเดตเกี่ยวกับการปักหมุดเขตแดนร่วมกันระหว่างไทยกับขมรที่จังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองจาระบ้านหนองย้ เมื่อวานนี้ครับเจออุปสรรคก็คือลมแรงและก็มีพื้นที่ป่าเยอะทําให้มีดําเนินการรังวัด GPS ครับได้จํานวน8จุดเท่านั้นพร้อมกับบินโดนภาพถ่ายทางอากาศนั้นได้1ภาพ1เทีท่ยวบินในระยะทาง8 0 0เมตรนะครับมีอุปสรรคเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศมีลมแรงทําให้ในช่วงเช้าไม่สามารถบินโดนได้เลยแล้วพื้นที่ที่2ครับก็เป็นป่าค่อนข้างทึบนะทำให้การกรุยทางเข้าไปเนี่ยค่อนข้างลําบาก ซึ่งวันนี้ก็จะมีการสํารวจต่อเหมือนกันในบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วซึ่งเราก็มีการนําคณะทูตอาหารทั้งหมด17ชาตินะครับลงพอดีด้วยแล้วชาติสวีเดนเลยครับเขาก็มีคําถามยิงตรงไปยังฝั่งเขมนว่าเฮ้ยคุณได้จัดการสแกมเมอร์หรือเปล่าเนี่ยคุณปฏิเสธมาแต่ว่าฉันไม่เชื่อนะเพราะฝั่งไทยมีหลักฐานชัดเจนแล้วเมนได้ทําอะไรแล้วหรือเปล่า อันนี้เป็นการตั้งคําถามจากทูตทหารของฝั่งสวีเดนนะครับที่ออกมาถามถึงเขมนด้วยก,กลายเป็นเราโยนความจนตรอกเนี่ยให้กับเขมนไปแล้วนะครับถ้าเกิดไม่จนตรอกเขาไม่ทําแบบนี้อย่างแน่นอนเพราะอย่าลืมมาเลเลี่ยมเมรมันมีเยอะจริงๆก็ยังไงต้องรอเดตติดตามเฝ้าระวังกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหลังจากนี้เลี่ยมเขมนจะมีอะไรกันบ้างผมว่าเราน่าจะรับมือได้นะเพราะว่าเจอมาทุกรูปแบบกับเลี่ยมกับโอฮูหลายตัวหลายอย่างซึ่งก็ต้องรอเด,ดตดติดตามกันต่อไปนะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายบาย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ n f Steaming ความบันเทิงครบวงจร